สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะ ติ๋มพามาดูที่ดินแปลงสวยๆนะคะ ติดลำธารนะคะ ด้านหน้าติดถนนอีกนะคะ ที่นี่นะคะ พิกัด ตำบลชะอมอำเภอแก่งคอย จังหวัดสระบุรีค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ จะมีลำธารน้ำนะคะ อยู่ที่ท้ายแปลงค่ะ ลำธารน้ำนะคะ มาจากน้ำตกโคกอีโดกค่ะ แปลงนี้นะคะ ท้ายแปลงนะคะ กว้างถึง 50 เมตรนะคะ แล้วก็ จากท้ายแปลงไปจนถึงถนนนะคะ จะลึกประมาณ 150 เมตรนะคะ ถึง 170 เมตรค่ะ และนี่คือแปลงที่ดินแปลงนี้ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ มีทั้งหมด 6 ไร่นะคะ ซึ่งเราขายไร่ละ 1,500,000 บาทนะคะ พิเศษคือที่ดินแปลงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นใบภบท5นะคะ ขอย้ำว่าเป็นใบภบท5นะคะ และถ้าหากลูกค้าที่สนใจที่ดินนะคะ สามารถคุยกับติ๋มหลังไมค์ได้นะคะว่าวิธีการในการเข้าครอบครองเป็นยังไงบ้างนะคะ ที่นี่จะมีรีสอร์ทเยอะมากๆนะคะ นี่ก็คือรีสอร์ทนะคะ เป็นของบ้านนารีสอร์ทนะคะ มีพื้นที่กว่า 50 ไร่นะคะ และแปลงที่ดินที่อยู่ใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวติ๋มจะให้ดูนะคะ ที่เพิ่งซื้อไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะกำลังจะทำรีสอร์ทเหมือนกันค่ะทำเป็นจุดเช็คอินนะคะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ มีประมาณ 6 ไร่เหมือนกันนะคะ ได้มีการพัฒนาแล้วค่ะ และเดี๋ยวติ๋มจะให้เห็นชัดๆนะคะ ว่าแปลงนี้มีความสวยงามยังไง เรามองเห็นขุนเขาเลยค่ะ แปลงนี้นะคะอยู่ในอ้อมกอดของหุบเขาจริงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ สวยมากๆนะคะ และถ้าหากเรามาครอบครองเป็นเจ้าของนะคะ เราก็เคลียร์ริ่งนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ทำระบบแปลงนะคะ ตามระบบของธรรมชาติค่ะ สวยงามมากๆ ไฟฟ้าประปาค่ะหน้าแปลงนะคะ ไฟฟ้าหรือว่าน้ำนะคะ เราสามารถเจาะบาดาลได้นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้ โทรหาติ๋มค่ะ 0841320179 แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ